จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อริกกับมอร์ตี้ติดอยู่ในสมองของริกอีกคน แต่ครอบครัวสมิธดันเอาหัวของริกคนนั้นไปฝังจัดงานศพซะเรียบร้อย เพราะคิดว่าตาหลานได้เสียชีวิตไปแล้ว โอ้ยเหตุการณ์จะวุ่นวายขนาดไหนเนี่ยไปหาคำตอบกันได้ในสรุป Rick and Morty Comics ฉบับที่ 12 ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่บ้านของครอบครัวสมิธเหมือนอย่างเคย ตอนนี้ที่บ้านกำลังวุ่นเลย เพราะใครให้ทาย ก็ไอ้เจอรี่คนดีคนเดิมไง มันกำลังอวดโชว์ภูมิว่าตัวเองอ่ะสามารถซ่อมเครื่องปิ้งขนมปังสุดเทพของริกได้ แม้ว่าซัมเมอร์จะพูดแล้วก็ตามว่าเครื่องที่ตาริกสร้างทุกอย่างเนี่ยมันออกมา perfect มากๆ อย่างเครื่องปิ้งเนี่ยก็ทำให้ขนมปังปิ้งออกมาดูดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้เลยแหละ แต่พ่อน่ะซ่อมมันไม่ได้หรอกนอกจากตาเรียกว่าเจอรี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สติแตก และบอกว่าจริงๆอ่ะบ้านเนี่ยมันของเขานะเว้ยเขาเป็นคนคุม ใครหน้าไหนก็มาแหย่ไม่ได้ เหมือนลิงในป่านั่นแหละ ลิงตัวไหนชิงกล้วยได้ตัวแรก ตัวนั้นจะเป็นจ่าฝูง เรียกว่าเถียงหัวชนฝาสุดๆ ตามสไตล์มันนั่นแหละ ทีนี้เบธก็เลยต้องมาอ้อนว่าเจอรี่ลิงตัวนี้ที่ฉันเห็นตอนนี้นะก็คือลิงที่ถือเครื่องปิ้งขนมปังที่อาจจะดีดตัวเขาลอยไปในอวกาศก็ได้ถ้าไม่ระวัง ไปขอความช่วยเหลือจากพ่อเถอะเดี๋ยวอาหารมื้อเช้าเนี่ยฉันจะเอากล้วยชิ้นใหญ่ที่สุดให้คุณไปเลย สุดท้ายเจอรี่มันก็ยอมจะได้อ่ะไหนๆแล้วแถมจะได้กล้วยชิ้นใหญ่กว่าใครด้วย ก็เลยเดินไปที่โรงรถเฮ้ยริกผมขอยืมไขควงหน่อยสิ ชิบหายแล้ว ภาพที่อยู่ตรงหน้าของเจอรี่มันคือหัวของริกที่ปักอยู่กับขาเทียมเล็กๆอยู่ เจอรี่ทำอะไรไม่ถูก ขณะที่สาวๆก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ ริก ทุกคนริกตายแล้ว เขาตายแล้ว เจอรี่สติแตกสุดๆ แต่คนอื่นน่ะไม่เชื่อ เจอรี่ฉันรู้นะว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงที่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากพ่อเขาน่ะ แต่เนี่ยมันไม่ตลกเลยนะ ไปถามพ่อเดี๋ยวนี้เลย แต่เจอรี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าริกได้เสียชีวิตไปแล้ว จนกระทั่งซัมเมอร์เอะใจขึ้นมาว่า เฮ้ย หรือว่าจะจริงนะ เพราะมอร์ตี้ก็หายไปด้วย เอาแล้วไงล่ะ จะทำยังไงต่อไปดีเลยเนี่ย เบธพยายามตามหาตามโทร แต่ก็ไม่เจอว่ามอร์ตี้อยู่ที่ไหน แต่คนที่ไม่ทำอะไรเลยอย่างเจอรี่เนี่ยก็พูดจากวนตีนอยู่ได้ มือไม่พายยังเอาเท้าราน้ำสุดๆ แต่ยังพูดจาว่าร้ายริกอยู่ตลอดเวลาว่าริกเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ แบบที่เขาเคยทำกับคุณตอนเด็กอ่ะ ทั้งให้คุณไปเข้าชมรมฟุตบอล ทั้งทำอะไรที่ผู้หญิงไม่ควรต้องมาทำ แล้วตอนนี้ยังจะมาวุ่นวายกับลูกเราอีก ถ้าอยากตามหาคุณก็ไปเลย ริกเขาพาลูกเราไปเป็นร้อยเป็นล้านที่นะ เขาทำแย่กับลูกเรามากๆ ใช้ลูกเราเป็นโล่มนุษย์ เอาลูกเราไปขาย เขาเนี่ยมันตัวร้ายตัวจริงเลย คุณไปไว้ใจคนที่มองลูกเราไม่ต่างกับสัตว์ได้ยังไงเนี่ย ซึ่งเจอรี่ก็เรียกว่าจัดชุดใหญ่พอสมควร แต่เบธก็ไม่เคยยอมฟัง และเข้าข้างพ่อตัวเองอยู่ตลอด จนกระทั่งมีเสียงตูมดังขึ้นมาจากโรงรถทั้งเบธทั้งเจอรี่วิ่งเข้าไปดูและพบซัมเมอร์กำลังจะเปิดประตูมิติอะไรบางอย่าง เพื่อเข้าไปตามหาตากับน้องชาย แต่เบธพยายามห้ามไว้ แล้วมองว่าซัมเมอร์ได้เสียสติไปแล้วล่ะ มีการยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่พักใหญ่เลย แต่สุดท้ายประตูมิติก็ระเบิดและปิดตัวลง ความหวังไม่หลงเหลืออยู่แล้ว ทว่าท่ามกลางความโศกเศร้าเจอรี่ก็พูดขึ้นมาว่าแบบนี้แหละดีละซะอย่างนั้นเบธได้ยินก็ฉุนขาดเลยสิครับเจอรี่นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยพวกเขาตายแล้วคุณชนะแล้วงั้นเหรอจะป่าจะกล้วยหรือลิงหรืออะไรอีกอะดูสภาพคุณสิคุณถือเครื่องปิ้งขนมปังนั่นราวกับมันเป็นถ้วยรางวัลอย่างนั้นแหละคุณน่ะมันบ้าไปแล้วเจอรี่ก็เลยตอบกลับไปว่าผมไม่เคยอยากให้มอร์ตี้ไปผจญภัยกับริกเลยนะคุณนั่นแหละที่ยอมปล่อยให้ลูกไปแล้วทำหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องต่างหากซึ่งก็ถูกของมันนะสรุปก็เถียงกันไปกันมาจนเบธร้องไห้ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยซัมเมอร์ก็เลยเดินมาบอกว่าหยุดเถียงก็ได้แล้วเถียงกันไปมันก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอกเนี่ยไม่ใช่ความผิดของตาพ่อหรือว่าแม่หรือมอร์ตี้ทั้งนั้นตาริกเขาฉลาดเขาสามารถพาทุกคนไปที่ไหนก็ได้เพราะงั้นทำไมมอร์ตี้ต้องปฏิเสธล่ะจริงๆเราก็ห้ามไม่ให้มอร์ตี้ไปได้นี่เราแค่พูดอะแต่เราก็ไม่ทำกันเพราะเรารู้ว่ามอร์ตี้ไปกับใครทุกที่ที่ไปทุกสิ่งที่ตาพาไปทำมันทำให้เราวางใจได้ง่ายๆเลยเพราะเขาทำให้พวกเรา happy ไงช่างเถอะมันไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้นแหละจักรวาลมันก็แบบเนี้ยทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้นทุกคนย่อมต้องตายเราก็ทำได้แค่คิดถึงพวกเขาเรื่องมันก็แค่นั้นแหละ เรียกว่าซัมเมอร์เดินมาดึงดราม่าและพูดแทนใจทุกคนหมดแล้วจนเจอรี่กับเบธได้สติและหันมากอดกันปลงกับชีวิตที่เกิดขึ้นก่อนทั้งสามจะทำพิธีฝังศพให้กับตาหลานที่สวนหลังบ้านทั้งที่ไม่มีร่างจริงๆของมอร์ตี้ด้วยซ้ำมีแต่หัวของริกหัวนั่นแหละพวกเขาจากไปแล้วจริงๆสินะซะเมื่อไหร่ล่ะครับภาพตัดกลับมาอีกทีริกกับมอร์ตี้กำลังบู๊อย่างเมามันกับเอเลี่ยนที่ไหนก็ไม่รู้และความจริงทั้งหมดก็กระจ่างขึ้นเมื่อริกสาธยายแบบยาวยืดจนผมขี้เกียจแปลสุดๆว่าจริงๆแล้วเอเลี่ยนที่พวกเราสู้อยู่เนี่ยมันอยู่ในหัวของริกอีกคนนึงที่ตาเจอมันลอยอยู่ในมิติที่ว่างเปล่าตาก็เลยเก็บมันมาที่ห้องทดลองและก็เจาะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของริกคนนี้ที่กำลังจะตายเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหมอนี่แต่มันก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละก็แค่จักรวาลกระจอกกระจอกที่นึงแต่ประเด็นคือตอนเนี้ยเราแม่มต้องออกไปจากหัวของหมอนี่ให้ได้ไงล่ะก่อนริกจะพามอร์ตี้กระโดดหนีมาตามทางลงมาที่ลิฟต์ซึ่งมอร์ตี้คิดว่าลิฟต์จะเข้าท่าเหรอดูมันเป็นกับดักชัดๆซึ่งก็จริงเพราะพวกนั้นมันดักรออยู่ที่ข้างล่างอยู่แล้วเรียกว่าตะลุมบอลกันรัวๆเหตุเพราะในสมองของริกคนนี้ที่กำลังจะใกล้ตายเนี่ยมันว้าวุ่นปั่นป่วนไปหมดแถมมาจากมิติที่ว่างเปล่าด้วยยิ่งทวีความบ้าคลั่งซึ่งยังดีที่ริกดัดแปลงลิฟต์นั่นให้ติดไอพ่นได้และพุ่งฝ่าด่านเหล่าเอเลี่ยนมาได้แบบก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันแต่เพราะพลังอวยไงริกเขาก็ทำได้หมดแหละระหว่างที่ทั้งคู่ลงมาจากลิฟต์เสร็จเนี่ยริกรีบบอกมอร์ตี้ให้ลุกขึ้นทันทีเพราะเส้นทางในหัวของริกคนนี้มันถูก fix เอาไว้แล้วถ้ามอร์ตี้ไม่ลุกมาต่อต้านนะพวกเขาทั้งคู่มีโอกาสตายจริงๆและไม่สามารถกลับไปสู่โลกจริงได้อีกเลยเร็วเข้าเรามีเวลาแค่45วินาทีเท่านั้นนะและเป้าหมายที่เราต้องฝ่าฟันไปก็คือตรงกลางของใจกลางสมองหมอนั่นซึ่งมอร์ตี้มันก็อ้ำอึ้งไม่รู้ทำยังไงต่อดีแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ขึ้นมาและแอบวางระเบิดไว้ที่นั่นด้วยจนตูมริกกับมอร์ตี้รอดมาได้อีกครั้งเฮ้ยฉันชอบริกสไตล์แบบนี้จังแล้วก็เอนตัวนอนสบายใจเฉิบเหมือนตอนระเบิดยานพวกนักต้มตุ๋นเลยแต่ประเด็นก็คือมอร์ตี้ได้ถามว่าแล้วนี่คือเราปลอดภัยแล้วเหรอฮะตาจะรู้ได้ยังไงว่าพวกนั้นจะไม่กลับมาริกก็เลยบอกว่านั่นแหละประเด็นพวกนั้นน่ะมันกลับมาแน่นอนอยู่แล้วอ้าว แล้วยังไงต่อเนี่ยคือริกบอกว่าเขาไม่สนหรอกเพราะถึงตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยู่ในหัวของริกคนนี้แล้วแหละนี่แกจะกลัวอะไรนักหนาแกทำเหมือนทุกอย่างมันจะโคตรแย่ไปหมดอะทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยซึ่งมอร์ตี้ก็ตอบกลับไปว่ามันไม่แฟร์เลยนะตาตาลากผมมาเนี่ยแต่ตาไม่บอกอะไรผมสักอย่างเลยคิดว่าตาจะเล่นบทซูเปอร์ฮีโร่ไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอเรียกว่าบ่นยับยับไม่แพ้กันเลยทว่าจู่ๆภาพที่ทั้งคู่อยู่นั้นก็บิดเบี้ยวไปมาซะงั้นไม่จริงนะพวกนั้นมาเร็วกว่าที่คิดมากเลยเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่นะเวรแล้วไงไม่นะไม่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 เจอรี่ไอ้โง่เอ้ยนี่เองทำบ้าอะไรกับหัวของฉันวะมอร์ตี้ก็งงยิ่งกว่าเดิมอีกว่าหัวอะไรเนี่ยก็หัวของตาไงล่ะเว้ยหัวริกคนนั้นน่ะเรากำลังอยู่ในหัวของหมอนั่นไงแล้วเรากำลังจะตายในหัวมันด้วยสวยแหละเราต้องทำอะไรสักอย่างริกพยายามทำทุกวิถีทางไม่ให้สัญญาณสมองของหมอนั่นดับไปให้ตายตาเก็บหัวของหมอนั่นไว้ตั้งหลายปีไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นจนไอ้เจอรี่มันทำอะไรโง่ๆเนี่ยแหละแล้วภาพก็ตัดมาที่งานไว้อาลัยริกกับมอร์ตี้มีแขกมาร่วมงานเพียบซึ่งก็น่าคุ้นมากๆทั้งรินเคเลอร์เจสสิก้าสควอนชี่แล้วก็มนุษย์นกบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่หารู้ไหมว่าในสมองของหัวริกคนนั้นกำลังปั่นป่วนว้าวุ่นอยู่เลยพอริกกับมอร์ตี้ในภาพบิดเบี้ยวดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อออกมาจากหัวนั่นในเวลาที่จำกัดก่อนที่เซลล์สมองที่ริกใช้กระแสไฟฟ้าคงสภาพเอาไว้จะหมดลงและทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในนั้นตลอดไปริกพยายามคิดหาทางสุดชีวิตว่าจะหาทางรอดจากหัวริกคนนี้ได้ยังไงซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในจิตใต้สำนึกของหมอนั่นไม่มีทางที่เราจะออกไปจากโลกความจริงได้เลยเนี่ยตามีปืนข้ามมิติอยู่มันไม่สามารถใช้พลังงานจากในนี้เดินทางไปโลกจริงได้ปืนมันไม่ทำงานเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะตอนเนี้ยเราอยู่ในความทรงจำของริกคนนี้ใช่ไหมแหล่งพลังงานทั้งหมดจะไหลผ่านหัวของหมอนี่ตาคิดออกแล้วในเมื่อทางเลือกอื่นไม่มีก็คงเลือกได้แค่ทางนี้ทางเดียวสินะมอร์ตี้มันเหลือแค่ทางเลือกทางเดียวเท่านั้นตาไม่ฟันธงนะว่ามันจะ work หรือเปล่าตาแม่มไม่อยากทำเลยโอ้ยตาหวังว่ามันจะยังอยู่ตรงนั้นนะและพ่อแกคงไม่ทำอะไรโง่ๆอีกล่ะริกได้ตัดสินใจยิงปืนข้ามมิติออกไปก่อนที่ภาพบิดเบี้ยวจะสิ้นสุดลงและต้องติดอยู่ในนี้ไปตลอดกาลก่อนภาพจะตัดไปที่บ้านครอบครัวสมิธอีกครั้งในตู้เย็นในโรงรถของริกห้องทดลองนั่นได้เผยให้เห็นหัวของมอร์ตี้อีกจักรวาลเช่นกันและหัวมอร์ตี้คนนี้ก็คือหลานของหัวริกคนนั้นนั่นแหละก่อนที่ comic ตอนนี้จะจบลงด้วยความค้างคาว่าทฤษฎีการข้ามความทรงจำของริกนั้นได้ผลหรือเปล่าในเมื่อข้ามมาโลกจริงไม่ได้เราก็ข้ามมายังความคิดของคนที่อยู่กับริกคนนั้นตลอดซะเลยสิและถ้ามันได้ผลริกกับมอร์ตี้จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงและเมื่อไหร่ที่ครอบครัวสมิธจะมาเจอหัวของมอร์ตี้และเอาหัวนั่นไปฝังจนเซลล์สมองตายอีกและคำถามสำคัญก็คือในหัวของมอร์ตี้คนนั้นเราจะเจออะไรบ้างตรงนี้ก็คงต้องรอติดตามกันใน comic ฉบับต่อไปนั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับฉบับที่ 12 นี้สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ อันนี้เป็นซีรีส์มหากาพย์อีกแล้ว เดี๋ยวมันจะมีต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ตอนเดียวจบแบบตอนก่อนๆเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับ ว่าแต่ทุกคนชอบแบบนี้หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือถ้าใครผ่านมาดูครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ